เอา
เขาเว้ากัน
เป็นผู้ใหญ่คือแล้ว
กันเรื่องกระจก
มันบ่ได้
เขาเว้ากันหูเรื่อง
บ้านลุงจันทร์
หยังหรอก
เอาแบบฟินๆทั้งสองฝ่าย
บ้านลุงจันทร์มีหมาด้วยเหรอ
ไอ้ปุ่มปุ้ยไง
อะไรอ่ะ
เพื่อนปกป้องสมัยก่อน
ผมก็เสียแล้วผมบ่ใช้ดอกมิตรเฮ็ดพวกนี้แหละ
คิดถึงมัน
แต่ผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาเทอยู่แถวปราสาท
มันยังจำผมบ้องได้ไหมวะ
ผมสื่อจากเอาแบบ
บ้านยาย
มันคนผู้ใดแต่ว่าเป็นพี่น้องกันผมไปเอาจากเอา เอามีว่า
น้องมันญาติบ่ได้หน้าญาติเนาะเรียกเออ
แต่ผมสิดึงก้อนแล้วคนดำหน้าแล้วผมสิมาดึงให้เบิ่งเดี๋ยวอีกสองไฮคือถ่าย ของอันนวดผมก็ดึงมาสุดท้ายดึงมาของเอาแหลมมา
เออ พวก ตกลงเพิ่นอันนั้นเราเพิ่นสิสิ้นสุดภายในพฤษภาปีหน้า เพิ่นแล้วเพิ่นสิ
พฤษภานี่ท่านอยู่ของเพิ่นวานเขาแต่เมษาของเพิ่นมาค่ะ
บ่ถึงกันหรอก
พฤษภานี่ละช่วง
ก่อนได้ดอกก่อนอยู่ให้เพิ่นดำให้เพิ่นอันนี้ก่อน
ต้องให้แล้วภายในเมษา
ก็เอาของอีนวลก่อนก็ได้
เออของเพิ่นละเดี๋ยวของเอาล้วนก่อนส่วนมันนี่สองแต่เราหันมันจะมีวางหันหัวมันสาม
เออ
สองสามให้เนี่ยผมก็พุดเอามาให้เพิ่น
เดี๋ยวเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นสิเกียรติให้พร้อม
เอาแล้วครับก็พี่ ก็เปลี่ยนให้คือเก่านะครับคือก่อน
เพิ่นสิเกียรติให้พร้อมเรียบร้อยเลย
ปรับให้มันเป็นพื้นหน้าที่เฮ็ดหน้าได้อะล่ะค่ะ
แม่นคือเก่าเหรอครับ
ภายในพฤษภา
ผมเฮ็ดคือเก่าเหรอครับ
ต้องปรับพื้นที่พื้นดินนาดินน้ำนะคะ
แม่นคือเก่า
ของมึงสิเพิ่นสิเอาก่อนอยู่
เอาก่อนอยู่แล้ว
ก่อน
เพราะว่าเพิ่นมันแทงเพิ่นให้มันแล้ว
เออ
แล้ว
ข่อยก็หน้าเจ้าข่อย
จังสิมาเอาของ
ก็ต้องให้แล้วพร้อมกันเพราะว่าข่อยบ้านเขาเทื่อเดียว
เออนั่นละก็สิได้มาหั่นละ
เอาเว้าดีๆเด้อละยายนวดจะไปห้องยังอยู่หัน
คิดว่าถ้าว่างไหนมันผลแหน่จักหน่อยผมก็สิเร่งให้นะให้ทำหน้านะ
เออเออ
จังซั่นนะ
เออ
ถ้าเดือนตุลาเนี่ยผมอาจสิขุด
พี่บอล
ต่อมากก็ได้นะไป บัดห้าเกิดเดือน มีหน้าเมษานี่ผมก็สิขุดออกมาให้ผมให้ทำหน้าโลดนั่นนะ ไปทำหน้าแล้วนะ
เราก็สิเสียแล้ว
ผมก็เสียแล้ว
อ๋อเสียตุลานี่บ่
ครับผมสิเฮ็ดแต่ธุรกิจตัวนี้ละนะ ดินตัวนั้นผมก็เอามาสต็อกไว้อยู่หน้าอยู่ของอัน
หน้าแปลง
กาแฟอยู่วางอันไอ้
เป็นชื่อต่อก็พอเอา
ปราสาท นั่นน่ะ
อ๋อต้องมีกองดินบ่
แม่นครับ
ที่เพิ่นเอา
แม่นเนาะครับ
ซื้อน้ำมันยายลูกบ่
หน้าแปลง
ผมเอาแปลงเพิ่นว่ามันนึงมันเพราะว่าเขาสิยึดเหล้า เพิ่นมาหา เพิ่นว่าลุง ซอยแน่ว่าฉันก็เลย เป็นยังไงว่าขุดอยู่ซะก่อนพุ่น เหตุมันแม่นเขาสิยึดได้เลย ผมก็เลย ไปเอาออกให้
ถอนมา
เออ
นี่ไงแปลงก็พ่อใหญ่เหลือมแล้วก็หมู่มาหน่อย สหกรณ์
สหกรณ์ในห้อง
บ่ได้
เหตุมัน
อ๋อสหกรณ์
สหกรณ์ กับเพิ่นยังเหลือ
แต่กี้ไปวันมีแต่มันมีแต่ปลาของเนาะมีทรายเนาะ ก็โอ้มันคืออยู่บ่บ้านแม่บ้านก็ว่ามันคือมีทรายมันสิงามเอามันใหญ่ดอกเขามีรถมีหยังเขาก็จังเอา หินโพนมาใส่เอาว่าซั่นบอกเอา แสงไหมว่าซั่นจังซั่นนะ เพิ่น
เอาโอเคบ่เป็นหยังเอาตามนั้นล่ะ
เฮ็ดให้เฮ็ดทำเป็นอะไร
เพราะผมสิ
เพิ่นเฮ็ดเป็น
ผมบ่ไปใส่ดอกไปแต่ธุรกิจตัวนี้ล่ะเพราะบ่ได้เป็นครูแล้วนะเกษียณแล้ว
บ่อนไหนอยากให้เพิ่นเอาออกบ่อนไหนอยากเอาไว้ก็ไปบอกเวลารถไปจก
แม่น
กงไม้ต้นนี้เอาออกเด้อรถโค่นนี่เอาออก
เออว่าสิออกเขาออกอยู่แล้วนะเพราะผมแจงให้วัดเรียบร้อยแล้วอยู่แล้วน่ะว่าเก่าน่ะ
ต้นไหนบ่ให้เพิ่นนั่นก็ไปบอก
เออเฮ็ดทาง
ต้นไหนบ่ให้จกก็
เฮ็ดทางแต่ก่อนนี่มันมาบ่ได้เลยครับผมเดี๋ยวหินลูกรังมาเทไว้มาหอดหน้า
ต้นไม้มีค่า
รักษา
บักสมหม้อบัก ต้นดูนั่นน่ะบักสมหม้อเขามี
บอกเพิ่น
เฮ็ดทางฮอดไปแล้วฮอดบางหน้า
บ่ให้เอาออกจากต้นแล้วต้นใหม่บ่ให้เอาออก
ต้นไหน
คันบ่ออกก็สิเว้นไว้
อ้อมไว้
ว่าไว้ให้คือเก่า ฟังไหนมัน
ต้นมันใหญ่
ตัวใหญ่ก็จัง เว้นให้
ต้นใหญ่ต้นน้อย
สบายใจกันเรื่องเขียน
ไปบ่ได้คือว่าล่ะ
แต่ว่า ผู้ซื้อจากคุณไปเรื่อยจนกว่าจะหมดหินลูกรังเนี่ยครับ บอกว่าสิ้นสุดเขียนว่า
เดือนพฤษภา
เมษาเมษา
โอ้ยคือสิเบิดหินก็บ่ตายมันก็เบิดพู้นแหล้ว รุ่นลูกแล้วจะสิเบิดหินน่ะ
แต่ว่าตัวนี้ก็บ่ได้ดอกผมสิเฮ็ดให้แล้วอยู่แล้วนะ
โอ้ยเจ้าของที่บ่ได้หยังเลย
เขียนใหม่
แต่ว่าของเอาเผือกเนี่ยเอาไว้ซะก่อนเด้อเพราะว่ามันบ่ได้เพราะว่าผมเฮ็ดของ